สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาดูดอกต้นโม่ทำไมเป็นสภาพแบบนี้นะคะ เพราะสาเหตุอะไรนะคะ ดูสิ ห่อเหี่ยวหมดแล้วนะคะ ทั้งใบทั้งดอกนะคะ เพราะสาเหตุ ไม่ได้รดน้ำมาหนึ่งวันนะคะ ไม่ได้รดน้ำมาหนึ่งวันเนื่องจากว่าสายยางนะคะ สายยางของเราเอาไปฝั่งนู้นนะคะ ก็เลยไม่มีสายยางรดน้ำนะคะ ก็เลยเป็นสภาพแบบนี้ล่ะค่ะ เหี่ยวหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้เอาสายยางมาแล้วนะคะ ก็จะมารดน้ำนะคะ ใส่ให้นานๆนะคะ ให้ให้ชุ่มฉ่ำเนาะ ใส่ให้นานๆ ขาดน้ำหนึ่งวัน เหี่ยวขนาดนี้เลยเนาะ ขาดน้ำหนึ่งวันเหี่ยวขนาดนี้เลยนะคะ ก็จะเอา ดูดูดูกำลังออกดอกเยอะเลยนะคะ แต่ว่าดอกเหี่ยวหมดเลย หมักน้ำไว้ก่อน หมักน้ำไว้ก่อนนะคะ ให้น้ำให้เต็มที่เนาะ โอ้โห เวอร์วีน่า เอ้า เวอร์วีน่าก็แห้งเหมือนกัน เพราะว่าสปริงเกอร์ไม่ถึงนะคะ มุมนี้เนาะ มุมนี้สปริงเกอร์มาไม่ถึงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็ลดเนาะ โอ้โห ทองอุไรนะคะ ตรงนี้เอาฟางมาคุมไว้เนาะ ไหนดูซิว่าน้ำมันถึงไหน สปริงเกอร์เมื่อวานนี้นะ ที่แม่ดาเอาไว้นะ อ๋อ มันถึงแต่มุมนี้เนาะ โอ้ มันถึงแต่มุมนี้ ดูจากดินนะคะ ดินเปียกอยู่เลยเนาะ จนเวอร์วีน่าล้มเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเสี้ยนฝรั่งเนาะ ผสมผสานกันไปนะคะ นี่สูงแท้ผู้ สูงคักอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เมื่อไหร่เนาะเห็ดฟางของเราจะขึ้นเนาะ อยากเด้ อยากกินแกงเห็ด โอ้โห ถึงกับเอ็นล้มเลยนะคะ นี่ สูงมากเลย ตั้งสปริงเกอร์ไว้ตรงนี้นะคะ โดนน้ำก็เลยง่วงนอนมั้งเย็นเกินไปเนาะ ดูตอนกลางวันนี่สวยมากเลยนะคะ เนาะ ถ้าถ้าตอนเช้ากับตอนเย็นมันจะอึมครึมอึมครึม ฝั่งทางนี้ก็เหี่ยวเหมือนกันค่ะ ดอกบานแต่หมดเรี่ยวหมด แรงนะคะ เนื่องจากขาดน้ำนั่นเองนะคะแม่ดาก็พยายามเอา หญ้าที่เรารื้อออกนะคะ หรือว่าใบไม้แห้งเนาะมาคลุมไว้นะคะ มาคลุมดินไว้นะคะ ดินมันแห้งเกินไปเนาะ โอ้โหดาวเรืองนะคะ นี่ดอกงามงาม เป็นดาวเรืองพันธุ์บ้านๆนะ แต่ว่าถ้าเราให้น้ำให้ปุ๋ย เพียงพอเนาะ มันก็ดอกสวยดอกงาม อุ้ยมาดูตรงนี้ค่ะ มาดูตรงนี้ ตรงนี้ยิ่งงามนะคะ นี่ต้นเดียวนะคะนี่ นี่ก็ต้นเดียวนะคะนี่ ต้นใหญ่พุ่มใหญ่เลยนะคะนี่ โอ้โห ตรงนี้ยิ่งสวยนะคะนี่ สวยสวยนะคะ อันนี้คือเพลงพวยนะคะ สีขาวนี่ก็สวยมากเลยนะคะ อ้าว ออกดอกแล้ว ให้น้ำนะคะ ให้น้ำให้ปุ๋ยออกดอกแล้ว โอ้โห ตำลึงยอดทอง นี่เราจะเก็บไปอ่อม เอ้า มะเขือเทศ นี่มะเขือเทศสุกแล้ว ดาวเรืองตรงนี้นะคะ ก็ กำลังจะออกดอกเนาะ กำลังจะออกดอก ดูซิว่าดอกสวยเหมือนข้างในหรือเปล่านะคะ ที่แม่ดาเอามาหว่านไว้เนาะ คือแม่ดาตั้งใจว่าจะ อ่า แบ่งๆออกมานะคะ แต่ว่าคิดยังไม่ลงมือทำก็เลยยังไม่ได้ทำสักทีนะคะ ได้แต่คิดคิดคิดนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำอันไหนต่ออันไหนเนาะ มันหลายอันหลายอย่างแล้วค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนั้นก็มาถอนหญ้าออก มาถอนหญ้าออกตรงนี้นะคะนี่ อุ้ยสวยแล้วนะคะ เห็นไหม แล้วก็ปลูกดอกไม้เพิ่มอีกนะ ความจริงแม่ดาก็หว่านทานตะวันอยู่ เดี๋ยวทานตะวันก็คงจะขึ้นเนาะ เดี๋ยวทานตะวันก็คงจะขึ้น เมื่อวานนี้นะเหมาะเหมาะมากเลยนะ ฝน บรรยากาศครึ้มๆแดดไม่แรงนะเหมาะที่จะปลูกดอกไม้ต้นไม้ แต่ว่าจักสิเฮ็ดหยังต่อหยัง หญ้าก็อยากดึงออก ดอกไม้ก็อยากปลูก น้ำก็อยากหด แต่ว่าติดภารกิจไปส่งน้องนาเดีย ไปรับไปส่งเนาะ มันก็เลย ใช้เวลานานพอสมควรนะ ไปส่งเจ็ดกลับมา ไปถึงโรงเรียนแปดกลับมาถึงนี่เก้าโมง เก้าโมงกินข้าว ก็เกือบเที่ยงแล้วเนาะ แล้วก็บ่ายสามก็ต้องไปอีกนะคะ บ่ายสามก็ต้องไปอีก กว่าจะกลับมา ห้าโมงล่ะ เนาะ เดือนนี้ทั้งเดือนละค่ะ แม่ดาก็คงจะทำงานได้ไม่ไม่เต็มที่นะคะ เพราะต้องไปรับไปส่งน้องนาเดียนั่นเองนะคะเนาะ หญ้าก็หกขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ก็สิได้เอาจอบมาเสียหญ้า อันนี้ก็ขึ้นเยอะเลยนี่ ก็อยากจะมัดเหมือนกันนะมันซีโดซีเดนะคะขึ้นสูงนะ เราก็ต้องมัดไปแนวรั้วเนาะ มัดให้มันไปแนวรั้วนะคะ แต่ว่ามันก็ซีโดซีเดเหมือนกันนี่ มันถ้ามันมัดไปแนวรั้วมันก็จะได้สวยงามนะคะ ถ้าปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติมันก็จะขึ้นสูงไปเรื่อยๆนะคะ เนาะต้นอันนี้มันสูงมันใหญ่ไปเรื่อยๆนะคะ อุ้ยดอกสวยสวยงามมากเลยนะแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าใส่ปุ๋ยอีกปุ๋ยหนึ่งนะ สีสันมันจะสดใสงามกว่านี้นะ มันจะมีปุ๋ยของมันอยู่ปุ๋ยสูตรของดอกไม้ที่ทำให้สีสันดอกไม้นี้สวยแบบ สวยจริงๆค่ะ นี่ดาวเรืองที่แม่ดา ลงมาปลูกใหม่นี้ก็เริ่มสวยแล้วล่ะค่ะอีกหน่อยก็ออกดอกบานสะพรั่งสวยงามเนาะ สลับหลากสีกันไป ทางนี้น้ำสปริงเกอร์ไม่ถึงเนาะ ก็เลยต้องลดเอา ถ้ามันเหี่ยวแล้วมันจะฟื้นตัวยาก ดอกไม้มันจะสะงัก สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะฝากชมคลิปย้อนหลังนะคะติดดานให้สักนิด ชมคลิปย้อนหลัง สักหน่อย พูดคุยทักทายหรือว่าคอมเมนต์ติชมได้ใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะคนดูแลสวนนะคะ